สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหาโซ่ราวลิงเวฟร้อยสิบไอครับคันมีเสียงดังแจ๊ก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 นะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันนะครับ ครับเสียงก็จะดัง แจ๊ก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 หน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพามา ใส่เจ้าสปริงตัวนี้ครับเพื่อให้โซ่มันตึงนะครับผม คันนี้ลูกค้าก็งบประมาณไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาพอใช้งานไปก่อนนะครับผม ครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาคลายเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวสปริง แกนดันโซ่ราวลิ้นนะครับผม เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแกนแบบนี้นะครับแล้วก็ มีสปริงนะครับผม รู้สึกว่าตัว ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะ หายไปไหนไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเอา เราเอาตัวลูกยางตัวนี้มาใส่ด้วยนะครับผมลูกยางปลายแกนดันโซ่ ครับตัวนี้เราใส่ ลูกยางแล้วนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป ครับนี่น่าจะติดอะไรสักอย่างนะครับผม โอเคเข้าไปแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสปริงเดิมนะครับผม ตัวนี้เราเสริมสปริงเข้า ให้มันแข็งกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็อัดเข้าไป ในช่องนี้นะครับ ครับเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับผม ก็น่าจะเงียบลง อยู่นะครับ ก็เบาลงอยู่นะครับผม ก็ตามงบประมาณครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ